อุ๊ย จุดจ่วยยังไม่ตื่นเลย แล้วจุดจ่วยจะตื่นตอนไหนอ่ะตื่นยังตื่นยัง
เปิดตั้งนานแล้ว
จริงอ่ะ ตายังหลับอยู่เลย ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
หนึ่งมันหนึ่งเลยเลย
ลงเปล่า
สองสี่
ลงไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงดีจริงดี
จริงทำไมยังไม่มีใครเคยขับเครื่องบินเลย
จริงอ่ะ
จริง
ไปใส่รองเท้าค่ะคุณลูกสาว จะได้เตรียมตัวลง
อ่ารองเท้าอยู่ด้านหน้า
ใช่เหรอ